มาเด้อจ้า กินแก้วมังกร คือผ่ายากแท้ล่ะ ผ่าทางนี้ก็แล้วกัน ว้าว สีขาว เม็ดเยอะ เฮ็ดจั่งใดจั่งจะเอาออกหมดทุกเม็ด <laughs> สั่นละ เฮ็ดจั่งใด เม็ดมันหลายนี่ สิแกะออกจั่งใดจั่งจะออกได้หมด นั่งแกะหมดมื้อหมดเว็นก็ออกบ่หมดเด้อนี่ <laughs> แช่ตู้เย็นไว้จ้ะ เย็นๆ หวานหวาน หวานมาก หวานชื่นใจ มาเด้อ มาเด้อ กินแก้วมังกรจ้า